สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอาจสังเกตจากหลายๆที่หลายๆหม่องนะครับ การทำนาของเกษตรกรจะเปลี่ยนแปลงไปตาม ยุคตามสมัยเนาะนะครับ แต่ก่อนนะครับถ้าถึงฤดูลงนานะครับ พี่น้องเราจะคุ้นกับคำว่า ลงไถนาหดนะครับไถนาหดก็คือการไถค้นนี่แหละนะครับ ไถเพื่อพลิกดินขึ้นมานะครับ หลังจากเราเก็บเกี่ยวเขาแล้วนะครับเราก็ปาทิ้งไว้ฝนมาเราก็มาไถ ไถครั้งแรกแล้วเอิ้นว่าไถนาหดนะครับ อาจจะไถกบ วัชพืชไว้นะครับ ไถเพื่อ ฆ่าวัชพืช หรือไถเพื่อพรวนดินก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ หลังจากไถนาหดไปได้ระยะหนึ่งเราก็จะมีการ ไถเตรียมแปลงตกกล้าได้ป่ะเนี่ย เพื่อจะตกกล้าเอาต้นเขาไปไปปลูกอีกเท่านึงหรือไปดำนานั่นแหละนะครับพี่น้องนะครับ ตกกล้าแล้วก็เอามาถอน ถอนแล้วก็เอาไปดำนะครับ ซึ่งก้อนจะดำก็จะมีการไถไถค้นขึ้นมาบัดนี้หลังจากไถหดแล้วไถค้นแล้วก็คาดนะครับ ดึงมองสูงลงไปหามองต่ำเพื่อให้แปลงหน้าเสมอแล้วก็ตีเทือกตีขี้ตม ให้เละๆเจ้าน้อยแล้วก็ลกก้าที่เขาปลูกไว้ว่านไว้นี่ละ ไปดำอีกทีนึงนะครับ ซึ่งขั้นตอนค่อนข้างจะ หลายขั้นตอนยุ่งยากสับสนนะครับ แต่ก่อนเป็นอย่างนี้ทั้งสั้นที่คือฤดูกาลมันปกติพี่น้องครับหน้าฝนกับฝนมาตามปกตินะครับ แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปนะครับพี่น้องนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปนะครับ การที่จะไป คงไว้วิถีเก่าๆหาไถนาหดหน้า ไถดะตกก้าดำนาโลกก้าอย่างนั้นอาจจะบ่ทันนะครับ ฝนฟ้าก็เอาแต่มันจากมานะครับฟ้าวมาแล้วก็ฟ้าวไปเรื่องเทื่อก็บ่มาเลยก็มีนะครับ เกษตรกรก็เลยมีการปรับตัวเนี่ยนะครับ โดยการตัดขั้นตอนหลายๆขั้นตอนออกไปบ่ว่าจะเป็นการ ตกก้า อ่าตัดไปไปตั้งแต่พีละไถหดไถดะคาดเคลื่อนไปละตัดออกไปเลยนะครับ เหลือบ่กี่ขั้นตอนนั่นก็คือ ไถกบต่อฟางเขานะครับ หลังจาก เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ต่อมาก็เอารถมาไถค้นขึ้นมาแล้วก็ปั้นนะครับพี่น้องแต่ก่อนจะปั้นนะครับ หลังจากไถค้นขึ้นมาแล้วก็หว่านเมล็ดเขาลงไปเลย แล้วมาปั้นกบนะครับเนี่ยเนี่ยซึ่งมีแค่ขั้นตอนสองขั้นตอนเท่านั้นนะครับ จบเลยเนี่ยเมื่อปั้นกบเรียบร้อยก็ทาอย่างเดียวไปนี่ นะครับขันผู้ดินอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็บ่ยากน้ำปุ๋ย อ่าถ้าเบื้องน้ำเบื้องในนะครับน้ำบ่มีก็อัดน้ำใส่ขันฝนมาขันมาส่งสิท่วมก็ปล่อยออกนะครับหรือนั่นก็ซื้อปุ๋ยมาหว่าน หาปุ๋ยมาหว่านบำรุงต้นเขาให้มันงามนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็บ่ได้ยุ่งยาก ขั้นตอนมันก็บ่ยุ่งยาก <laughs> นะครับก็มีแต่ถ่ายเกี่ยวเอานะครับ อ่ามันจะเป็นการท่านฟ้าท่านฝนไปในตัวลางเทื่อฝนบ่มานะครับ เพียงแต่ขอให้ดินมันซุ่มมันหยังมันก็ขึ้นได้นะครับ การเฮ็ดนาแบบนี้นะครับ นอกจากจะลดขั้นตอนต่างๆแล้วล่ะยังเฮ็ดให้เราประหยัดเวลานำนะครับฟ้าวน้ำฟ้าน้ำฝนผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนเมื่อกี้ขั้นตอน และก็ข้อสำคัญประหยัดรายจ่ายลงก็คือ จ้างรถไถเทื่อเดียวจบเลยนะครับ แล้วก็วิธีการก็บ่ต้องไป จ้างนะครับลดการจ้างลงหลายๆจ้างเช่นจ้างลกก้า จ้างดำหน้านะครับพี่น้อง จ้างไถจ้างลกก้าจ้างดำหน้านะครับถ้าผู้มีหน้าหลายนะครับแต่วิธีนี้คือหว่านเทื่อเดียวจบเลย หาแต่เงินมาไว้ถ้าซื้อปุ๋ยใส่นะครับเป็นการเฮ็ดนาแบบประหยัดเฮ็ดนาแบบใหม่เฮ็ดนาให้ ทันฟ้าทันฝนนะครับพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันนะครับง่ายๆนะครับ นี่เขากำลังเกิดเลยพี่น้องกำลังเขียวนะครับ นะครับผู้มีฮอร์โมนกับสีดฮอร์โมนผู้มีปุ๋ยน้ำกับสีดปุ๋ยน้ำผู้มี ปุ๋ยเม็ดกับว่านปุ๋ยเม็ดนะครับ ฝนมากกับตันน้ำตันในใส่นะครับ จากการเปรียบเทียบนะครับผลผลิตตั้งแต่ดำ ตั้งแต่หน้าดำลกก้าดำมากกับหน้าหว่านแบบปัจจุบันนี้นะครับ ก็บ่ต่างกันนะครับพี่น้องบ่ต่างกันแต่สิ่งที่มันต่างก็คือ ขั้นตอนในการเฮ็ดนะครับลดขั้นตอนลงไปได้เยอะนะครับแล้วก็ประหยัด รายจ่ายลงไปได้เยอะลดการจ้างจาก หลายๆขั้นตอนจ้างลกก้าจ้างดำหน้าสิบ่มีครับอดีตถ้าจะจ้างก็คงจะจ้างแค่ เกี่ยวนะครับ คงจะจ้างแค่เกี่ยวอย่างเดียวเนาะนะครับ แต่ก่อนจ้างลกก้าจ้างดำหน้าเด้ยังมาจ้างเกี่ยวอีก ราคาเขาก็บ่ทันได้ขายไปกับเบิดไปน้ำค่าจ้างค่าปุ๋ยเบิด แต่สมัยนี้มันจะเป็นการลดขั้นตอนลงนะครับนี่ บักเป็กไปหาเหยียบเขาบ่กินบ่ นะครับ เป็นวิถีทำนาแบบง่ายๆนะครับซึ่ง กำลังเป็นที่นิยมของคนอีสานนะครับนาน้อยนาหลายก็เฮ็ดได้นะครับพี่น้องนะครับ นะครับแต่ที่นิยมกันคือนาแบบทางภาคอีสานเท่านี้แหละนะครับเฮ็ดนาปีละเทื่อนี่แหละนะครับนี่ นะครับ ส่วนผลผลิตที่ได้ก็ ขึ้นอยู่กับการบำรุงของเฮานะครับ ขึ้นอยู่กับการบำรุงของเฮามีมีปุ๋ยใส่หลายนะครับผลผลิตก็ดีขึ้น ครับบ่มีปุ๋ยใส่ก็ได้ตาม ยถากรรม <laughs> นะครับ อ่าครับแต่การหว่านลักษณะนี้ที่ขึ้นสม่ำเสมอสิก็ต้องต้องเป็นผู้มีประสบการณ์มีฝีมือในการหว่านเนี่ยนะครับ อ่าผู้หว่านบ่เป็นอาจจะเป็นจุกเป็น คล้องเป็นแถวเป็นหยังโตโยเตียเดียดขึ้นมาลงตรงเตียงขึ้นเป็นดอนเป็นย่อมนะครับแต่อันนี้ ถือว่าฝีมือเติบหนึ่งนะครับการหว่าน ขึ้นเขียวขึ้นสม่ำเสมอดีนะครับพี่น้องก็ อีกจะน้อยเพื่อนก็คงจะเอาปุ๋ยมาใส่นะครับฝนมานี่ก็ เริ่มใส่ปุ๋ยใส่หยังอัดน้ำอัดในใส่นะครับ นี่เป็นการเฮ็ดนาแบบสมัยใหม่ประหยัดลงไปอีกนะครับพี่น้อง นะครับบ่เน้นขายนะครับเน้นเอาไว้อยู่ไว้กินเนาะนะครับ เพราะบ่ได้ซื้อเขานะครับ ซึ่งบริเวณที่ ทุ่งที่เช่าทุ่ง ท่าอยู่นี่นะครับกับพื้นที่ประมาณสามไร่เศษๆนะครับเนี่ย นะครับ ถ้าปีที่แล้วเพิ่นก็ได้เขา หกสิบเจ็ดสิบกระสอบปุ๋ยอยู่นะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้ข้าวสองตันไปปลายๆเนาะ นี่พี่น้อง เป็นการทำนาสมัยใหม่นะครับ ลดต้นทุนประหยัดต้นทุนลงไปหลายเติบนะครับ ลดขั้นตอนต่างๆลงไปเนาะ เอาฝากทางท่านี้ก็คือกันพี่น้องนะครับ เฮ็ดแบบเดียวกันเบิดเลยนะครับ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับแรงงานเก็บเกี่ยวหายากนะครับ จ้างคนเกี่ยวก็ยาก ก็ได้มีการจ้างรถไถนะครับเออบ่แม่นรถไถรถเกี่ยวนะครับ จ้างรถเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็สีออกมาในตัวแล้วบ่ต้องมา หาบมาฟาดมานวดมาหยังอีกให้ยากนะครับ สีแล้วก็นวดไปในตัวเลย เพียงแต่เอาข้าวเปลือกไปตากเอาเนาะนะครับ ก็ลดขั้นตอนลงไปอีกละการการเกี่ยวกันยังก็ได้นะครับนี่ งามเนาะพี่น้องเนาะหว่านฝีมือเติบอยู่ นะครับ ทงนี้งามครับ ปีที่แล้วนะครับ ข้าวขึ้นมาสูงๆแล้วเพิ่นก็ตัดใบข้าวนะครับ ตัดใบข้าว ครับเป็นหมากเป็นผลโอเคอยู่นะครับ เป็นวิถีชีวิตชาวนาแต่ว่าปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะ นะครับผมโอ้ยข้าวขึ้นเสมอดีพี่น้องนะครับ ทงนี้ผู้ย่อมฝีมือผู้หว่านอยู่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนท่านนั้นก็เป็นบ้านสวน เพิ่นออกมาอยู่กับสวนยางเพิ่นนะครับแต่ว่าหน้าทงนี้บ่แม่นของเพิ่นนะนั่นคือเขตแดนเนาะ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์จุจ้าหาแลนเตรียมยังบ่ทันก็เลยมา พาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดนาสมัยใหม่นะครับ การเฮ็ดนาปรับไปตามยุคตามสมัยตามฤดูกาลนะครับฤดูกาลบ่แน่บ่นอนคือเก่า ฟ้าฝนจักมันสิไปจังใดจักมันสิมาจังใดนะครับคาดการณ์บ่ถูกนะครับพี่น้องนะครับก็เลยเอาแบบนี้ละง่ายดีประหยัดไปหลายแบบหลายแนวนะครับ